โอ้โห
อืม
อุ้ยใหญ่ด้วยนะใหญ่สุดเลย
พันไปพันไป โอ้
โดนเร็ว
ไม่โดน
ไม่กัด
ล่อปลาให้เฟิร์ส
โดนเร็วไอ้ป๊อปไม่กัดเขาแล้วเขาว่าติดทำไม เอาไปตีฝั่งไหน
ครับในกบยางสอนพิษนะครับ ตีไปตีมาเดี๋ยวมันออกเลย เดินเบาๆปลาไม่ตี
นะค่อยๆ ค่อยๆ ลืมสิ ฟ้าไม่ตื่นแต่ยุงตื่น ไปไหม ตอมเลยกับแรง อะไรน้ำเต็มหูเลย โอ้โหอุ้ยใหญ่ด้วยนะใหญ่สุดเลย
พันไปพันไป โอ้ย
ได้ไหมน่ะ
หัวเบื่อชิบหายเลยว่ะ
แล้วดึงเลยเชือก
ดึงเชือกเลยพันไปแล้วครับวันนี้
เอาเชือกมาเอาเชือกมานี่ดึงดิเอาลงมาลูกดึง
โอ้
หลุดยัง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 
ชอบจริงๆพันปลายเนี่ย
ยังไซใหญ่ ปลากระสงเอ้าช่อน
ไป
keeper keeper ไซใหญ่ โยนขึ้น
ครึ่งโลได้
ไหนวะพันยังไงวะเนี่ย
ย้ำย้ำ ครึ่งโลได้ ยังพันขาหนูเนี่ยแหละ
อ่ะมาเดี๋ยวค่อยถอด
มันพันขาหนู อ่ะหนูแก้แก้ชื่อไหนแหละ
อืม แต่คันเบ็ดให้พ่อหน่อย พันปลายอีกแล้ววันนี้ <laughs>
อยู่นิ่ง
กับเป็น
ห่วย
สายสวยอยู่ครับผม ก็ เหมือนเดิมแล้วครับผมก็ออกหมายกับเด็กๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้
โอ้ ไปนะ
ซอฟลี่น้องเฟิร์สนะครับ
อืมไหน
วันนี้ออกสายหน่อยนะครับผมเที่ยง
ไม่ทันนะเพื่อนนะ
ตอนนี้ก็เป็นช่องแรกนะครับผมที่ตีไป
ไม่ทันแล้ว ขอเข้า
ก็ได้เป็นหนึ่งแต้มนะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็เป็นเหยื่อผมยางสอนพิษนะครับ
พันเหมือนเดิม
ใบหลิวคู่นะครับผมเรียกปลากัดได้ดีมากเลยครับ
ม้วนอีกม้วนอีกม้วนอีก
กับปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับผม
นี่
ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม กับยางสอนพิษบายน้ำเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้าเลย ไม่ได้เลยไหนที่สี่
นิวกบยางศรพิษครับ
ตรงไหน
โดนไหม
หลุด
โอ้เห็นไหมล่ะ
กัดที่เผลอดิหนูขยับให้เฟิร์สอยู่เมื่อกี้ แล้วหนูก็ส่งสายเลย ส่งสายอย่างนานเลย เนี่ยส่งสายนานเกินหรือเปล่านี่ เดี๋ยวพังเลย
หลุด
ก็โดนเลยอ่ะ หวัดสายหย่อนนะสิ
แล้วปลาไม่เคยโดน
หนูหันไปเหยื่อหนูหายหนูเลยไปหวัด
พูดเบาๆพูดเบาๆ
ปลาไม่เคย ปลากด
กัดทีเดียวก็โดนเลยหนู ต้องกัดที่เผลอหนู
ตีไม้เดียว
หนูหันไปหาเฟิร์ส
นั่น
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
น้องใส่เลยนะเนี่ย
ป๊อก โดนแล้ว
เอ้าโดน ล่อปลาให้เฟิร์ส
ไม่ป๊อกเลย หนูไม่น่าตีเลยว่ะ
เกี่ยว
เอาเหยียบเหยียบไม้เหยียบไม้น่ะ
เกี่ยวเกี่ยว
เออเดินมาเดินมาเฟิร์สเดิน เฟิร์สโดนนะครับผม
โอ้ยป๊อก
<laughs> อุ้ยใสสวยอยู่เหมือนกันนี่หว่า
ตั้งแต่วันนี้หนูเป็นคนล่อปลาแล้วนะ
<laughs> มันมันวิ่งมาพอดีเหยื่อหนูขึ้นขึ้นฝั่งพอดี
ใช่หนูก็จอดแล้วแต่
เออ
อืมอุ้ยลงคอเลย
ลงคอเลยกินมิดคอเลยนะ
ลงคอสิปลาแย่งลงคออยู่แล้ว
อืม อืม
กัดนิ้วกบย่างศรพิษครับ ไปสวยเลย
สวยสวยแต้มที่สองนะครับตัวนี้
ปลาแย่งปลาแย่ง
หันปากขึ้นมาหน่อยดิ
ปลาแย่ง
อืม
ศรพิษสีเขียวนะครับตัวนี้
มองเห็นไหมเนี่ย
กัดซอฟดี้ไม่โดน
โดนแย่งเลย แต่ไม่โดนแล้วโดนแย่ง
<laughs> เฟิร์สลากเหยื่อตามมา กัดน้องเฟิร์สเลย
ตูม
โอเคครับผมฝากผลงานนะครับผม
ฝากผลงานไปด้วยนะครับกับนิวกบยางศรพิษบายนะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับ
ครับผม
อืมตีดี ตีเอาไม้แตก ตียัง ตีดีไป ไม่ ไม่ตีนี้ โดนอุ้ยเกี่ยว
ที่ต่ำๆดิ
มันตีไม่ได้เลย อยากอยากอยากมีสิ่งเลย
อืมจะเกี่ยวพ่อเฟิร์สเลย น้องพ่ออยู่นี่
ไอ้เฟิร์สเลย เหยียบลงมามันก็กัดเดียวอีกแล้วไอ้ชั่นหน่อยอย่าเจ็บสักที จีบเลยส้น
กินแล้ว
ตกก็ตกเลย
อุ้ย
อุ้ยโดน
โดน
อุ้ยโดน
โดน
ไอ้ป๊อกไม่กัดเขาแล้วเขาว่าติดทำไมหนูว่าไม่ติด งงนะ
เฮ้ย ตกใส่หัวพอดี
โดนน้องเฟิร์สนะครับผม
ตัวใหญ่จังเลย
งงไหม
อันนี้ไซส์ป๊อกไปหน่อย
เก็บไหม
อุ้ย อ่ะมาดู
ยุงเยอะ
ยุงเยอะไหมเนี่ย
อืม
กัดนิ้วกบยางศรพิษนะครับผม
ไซจิ๋ว
ใส่จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วโอ้มิดคอเลย
อืม อืม
มิดคอเลย ก็ ใสสวย สวยเล็ก <laughs> หมายก็เหมือนเดิมครับเป็นคลองหลอดนะครับผมเป็น คลองหลอดข้างนานะครับ ทีนี้ปลาปลาปลานาช่วงนี้เริ่มเริ่มจะลง
เริ่มลงร่องแล้ว
เริ่มลงร่องหมดแล้ว
ใช่ฟองหลอดอะไรแบบนี้
ก็จะ ตีง่ายหน่อยนะครับช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าปลามันยังไม่เคยหมายนี้ ปลายังไม่เคยเบ็ด
เรามาตีบ่อยๆมันก็เริ่มแล้ว
อืมโอเคครับผมน้องเฟิร์สฝากผลงานครับ
เริ่มรู้ชะตากรรม
ฝากผลงานด้วยนะครับกับนิวกบยางศรพิษบายนะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับ